สวัสดีครับกลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะมีสัมภาษณ์หลังเกมที่แพ้ปารีสไป 4-0 ของชาบี้อลอนโซให้ฟังนะก็โดยผมจะสรุปเลยแล้วกันคือหลังเกมเนี่ยคุณชายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสัมภาษณ์ตึงๆหน่อยนะครับผมก็คุณชายพูดประมาณว่าการแพ้ครั้งนี้คือเราเสียหายนะอลอนโซเนี่ยเขาคิดว่าหลังจากที่เราโดนนำ 2-0 เนี่ยเราก็แพ้แล้วก็คือกลับมาได้ยากอ่ะเพราะมันเกิดความผิดพลาดส่วนบุคคลนะคือมันเป็น human error อ่ะมันจะมาโทษชาบี้อลอนโซอย่างเดียวก็ไม่ได้นะแต่โดยรวมเนี่ยคือคุณชายเขาก็พูดแหละว่าเขาอ่ะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะในเกมเนี้ยแล้วเกมเนี้ยคือถูกจัดอยู่ในฤดูกาลก่อนนะครับก็จะเป็นเกมสุดท้ายเนาะแต่เขาจะ restart ใหม่ทุกอย่างเลยอ่ะก็ในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนะคือเขาเข้มมากต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาเข้มมากนะครับคือเขาใช้คำว่า we total restart อ่ะ ก็คือแบบเราต้อง reset ทุกอย่างอ่ะทุกอย่างจริงๆอ่ะแล้วเหมือนเขาอะมองเห็นปัญหาแล้วนะว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนแต่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับเมื่อกลับไปถึงเบอร์นาเบลนะแล้วนักข่าวเขาก็ยิงคำถามเนาะว่าคุณชายเนี่ยทำผิดพลาดหรือเปล่าที่แบบว่าได้ส่งแนวรุกไปถึง3คนเขาก็บอกว่าเขาคิดว่ามันก็น่าจะใช่เพราะว่าเหมือนทำให้เกมรับเราอ่อนลงนะในส่วนโรดิโก้เนี่ยก็ถูกถามเหมือนกันว่าทำไมโรดิโก้เนี่ยไม่ถูกส่งลงคุณชายก็ยังบอกเหมือนเดิมว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับณ moment นั้นน่ะทีมไม่ได้ต้องการตัวที่ทำเกมรุกแบบโรดิโก้คือต้องการคนอื่นมากกว่าเขาก็เลยใส่คนอื่นเข้ามาแทนนะครับก็โดยสรุปโดยรวมก็คือเหมือนเราเสียหายหนักอะแล้วทีนี้ก็เหมือนคุณชายเนี่ยเขาก็รู้แล้วกลับไปเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมีการ reset ใหม่ทุกอย่างนะครับผมก็ยังไงก็ติดตามกันนะส่วนในเรื่องต่อไปก็มาคุยกันหลังเกมเนาะคือเมื่อคืนเนี่ยผมก็ดูแหละจะให้ผมตำหนินักเตะทีละคนเนี่ยคือว่ามันผิดกันทั้งหมดอ่ะมันทั้งองคาพยพอ่ะมันผิดกันทั้งหมดพอทีนี้มันก็เลยทำให้เป็นอย่างนี้นะก็เนื่องจากเกมมันเป็นเกมระดับสูงนะครับผมขอพูดแล้วกันอย่างเช่นคือเกมเนี้ยที่เราเสีย2ลูกอ่ะผมคิดว่ามันเกิดจากการที่เราเสียสมาธิในเกมระดับสูงนะคือเราไม่ควรที่จะเสียสมาธิแม้แต่วิเดียวอ่ะอันนี้ผมอ้างอิงมาจากหลังเกมเนี่ยตัวเขาก็ให้สัมภาษณ์นะว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นตามแผนที่คุณชายเขาวางมาให้นะคือคุณชายเนี่ยเขามีแผนแล้วล่ะแต่เล่นไปสักพักนึงเนี่ยเราไม่ได้เล่นตามแผนที่เขาวางให้นะดังนั้นอันนี้มันบ่งบอกว่าเราเนี่ยกำลังสมาธิหลุดสติแตกอ่ะพูดกันง่ายๆเราถึงได้โดน2ลูกอ่ะแล้วกูตัวเนี่ยเขาก็เป็นผู้รักษาประตูใช่ไหม แล้วเขาอ่ะอยู่ข้างหลังสุดแล้วเขาเห็นหมดเขาก็เตือนกองหลังแล้วว่าเดมเบเล่เนี่ยจะเข้ามา press เร็วนะพอเขาเตือนไปทีนี้ก็เป็นจริงก็เดมเบเล่ก็ press ได้อยากจะบอกว่าเท่าที่ผมมองนะผมคิดว่าอาเซนซิโอเนี่ยยังไม่พร้อมกับเกมใหญ่ผมคิดว่าอารมณ์มันเหมือนนาโชในยุคแรกอ่ะคือที่ไว้ใจไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่ผีเข้าผีออกนะมันคือไว้ใจไม่ได้เลยอ่ะ สังเกตจากพอเกมใหญ่เนี่ยไม่ต้องเกมใหญ่ถึงขนาดเกมปารีสหรอกเกมก่อนหน้านี้ยังหลุดเลยยังโดนใบแดงถูกไหมแล้วเกมเนี้ยโดนเพสหนักๆอย่างเงี้ยแน่นอนแหละสมาธิมันต้องแบบหลุดแน่นอนเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เสีย พอเสียปุ๊บทำอะไรไม่ถูกนี่ก็ต้องลุกขึ้นมาโวยว่าทำไมเพื่อนนะไม่ช่วยกันเลยเพราะว่ามันมีภาพอยู่นะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางสื่อต่างประเทศเนี่ยทางสื่อต่างประเทศของมาดริดเราเนี่ยเขาก็พูดใช้คำว่าแบบลุกมาโวยเพื่อน motivation นะmotivation นะ ก็คือลุกมาปลุกใจลุกมาโวยอ่ะอะไรประมาณนี้ซึ่งคอมเมนต์ก็ด่ากันเต็มเลยว่าแบบมึงไม่ด่ามึงไม่โวยตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแปลเป็นแบบภาษาอังกฤษเขามาเม้นนะ ผมก็คิดว่าตรงเนี้ยมันทำให้เราโดนลูกที่2ต่อจากลูดิเกอร์นะคือลูดิเกอร์เนี่ยคู่เขาเนี่ยก็เป็นไอเซนซิโอใช่ไหมที่หลุดไปแล้วพอจังหวะนั้นเนี่ยเขาคิดว่าจะคืนถ้าเป็นผมนะสำหรับผมผมมองว่าจะคืนให้อาเซนซิโอก็ไม่ได้เพราะอาเซนซิโอก็ยังไม่นิ่งเพราะว่าหลุดไปแล้วนึกออกใช่ไหมจะคืนให้กูตัวก็แบบจังหวะคิดนิดนึงอ่ะก็พลาดเดมเบเล่ก็เอาเลยปึ้งก็เรียบร้อยก็โดนฉกไปเพราะฉะนั้นความมั่นใจไงความมั่นใจสมาธิในเมื่อแบบว่าเราไม่ได้แก่งเท่าเขาอ่ะเราก็ต้องมีความมั่นใจและสมาธิต้องเล่นตามระบบอย่างที่บาเยิร์นเขาเล่นน่ะทำไมบาเยิร์นเขาเล่นได้ทำไมบาเยิร์นเขาบีบได้คือเขาต้องแบบเขาต้องลงทุนเหนื่อยก่อนแน่นอนล่ะเราต้องเอาความมั่นใจเขาอะมาใช้เป็นแบบว่าแทงเขาอะเหมือนที่บาเยิร์นทำก็คือเราก็ต้องรอดักจังหวะที่เขาต่อบอลกันหรือไม่เราก็ต้อง press จนเขาเสียบอลเพราะเขาเสียบอลยากมากพอเราโดน2ลูกไปปุ๊บลูกที่3เนี่ยคือผมก็ได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วอยู่แล้วว่าถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะโดนสวนกลับและความแน่นอนของปารีสเนี่ยคือเขาไม่เหมือนเดิมแล้วเขายกระดับขึ้นมาแล้วคือเขาแน่นอนเวลาเขาสวนกลับแล้วเขาได้แน่นอนนี่คือ1ลูกในจังหวะที่เป็นตัวอย่างเลยว่าการเข้าทำของปารีสตอนนี้คือรู้ใจกันมากๆแล้วก็มีความแน่นอนเด็ดขาดมากคือมันให้บอลโดยที่มันให้ไปเลยอ่ะมันรู้ว่าเดี๋ยวต้องมีคนวิ่งตามไปอ่ะแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะนี่คือบ่งบอกเลยว่าแบบมึงเข้าใจกันอ่ะมึงเข้าใจแผนแล้วมึงเข้าใจกันอ่ะส่วนทีมเราก็แน่นอนแหละเมื่อตอนแรกเรายึดระบบพอสมาธิเราหลุดปุ๊บมันก็ระบบไม่มีแล้วอ่ะมันก็ต้องเล่นตามสัญชาตญาณพอมันเล่นตามสัญชาตญาณเนี่ยมันเสียสมาธิไงมันก็โดนมันก็ตั้งเกมไม่ได้อ่ะมันก็เล่นเกมของเราอ่ะไม่ได้อ่ะ พอในครึ่งหลัง แก้มาเนี่ยก็เหมือนจะพยายามเล่นเกมของเราให้ได้นะเกมนี้มันอาจจะทีมเราอาจจะโชคร้ายที่เสียเทนด้วยเพราะว่าบาเบเด้ต้องไปยืนเป็นแบ็คขวาและบาเบเด้เนี่ยเป็นตัวพลังงานผมคิดว่าบาเบเด้เนี่ยสำคัญมากกับระบบของคุณชายนะพอบาเบเด้เขาได้ขึ้นมาอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วคาบาคาวได้ลงมาเล่นแบ็คขวาแทนเนี่ยสังเกตได้ว่ากองกลางของทีมเราเนี่ยดูมีพลังงานแล้วก็ดูแบบจะสู้เขาได้บ้างนะเพราะฉะนั้นการเสียเทนไปนี่คือแบบเจ็บคือว่ามันก็เละกันทั้งหมดอ่ะมันก็เป็นข้อสอบส่วนแฟนๆอย่างเราอ่ะก็ต้องลุ้นให้เปิดฤดูกาลมาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะตัวผมเชื่อว่าถ้าเกิดทีมเราเนี่ยเล่นเป็น unity ก็คือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอ่ะได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะโหดขึ้นอ่ะมันจะโหดขึ้นกว่านี้ตอนนี้มันคือขาดอย่างเดียวเลยผมมองว่าเราเนี่ยมันเริ่มคล้ายปารีสในยุคก่อนอ่ะที่มีสตาร์เยอะแล้วเราคุมไม่ได้นะซึ่งมันต้องหาโค้ชที่มันเคี่ยวจริงๆอ่ะแล้วก็เด็ดขาดจริงๆอ่ะมาดัดตรงนี้ว่าไม่รู้ว่าคุณชายเขาจะทำได้หรือเปล่าเขาจะเปลี่ยนซูเปอร์สตาร์อย่างเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านะเพราะเอ็มบัปเป้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการแบบเสียบอลแล้วก็ไม่ได้วิ่งกลับมา press นะเอ็มบัปเป้นี่โดนตำหนิมากในนัดล่าสุดเนี่ยแล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่าทีมเราเนี่ยพอเสียบอลก็เหนื่อยอ่ะอย่างเห็นได้ชัดก็ไม่กลับไปเอาบอลมาคืนบาเวเด้ก็จะโวยจูดก็จะโวยก็จะเห็นได้เลยมันก็บ่งบอกได้ว่าก่อนหน้านี้ที่เราคิดว่าทีมเข้าใจระบบแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ความฉาบฉวย และมันก็เป็นแค่ฉากหน้าผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมเราเนี่ยไม่ได้เข้าใจกันจริงๆถึงระบบการเล่นไม่ได้แบบว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจริงๆนะถ้าคุณชายชาบี้อลอนโซแก้ให้นักเตะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้เข้าใจระบบแบบเข้มข้นเดินไปในทิศทางเดียวกันได้เมื่อไหร่นะ ทีมเราเนี่ยถึงจะกลับมาโหดแต่ถ้าเกิดยังมีซูเปอร์สตาร์ยังแบบกูจะเล่นของกูอะไรประมาณนี้ก็อาจจะยากหน่อยต้องพูดอย่างนี้มันอาจจะเป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงฟุตบอลเนี่ยมันก็เล่นกันเร็วมากขึ้นตีโบกูตัวก็บอกนะเขาก็บอกว่านี่ก็เป็นการที่ดีก็เหมือนการตบหน้าเราอย่างแรงอะว่าเราควรที่จะต้องปรับปรุงอะไรบ้างคือเหมือนเราหลงระเริงอะกลับแต่ก่อนอะจนตอนนี้คือเราต้องบอกว่าเราต้องกลับไปเตรียมตัว ผมเชื่อว่าชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาก็เห็นอะไรมากกว่าเราอยู่แล้วเพราะว่าเขาอยู่ในสนามเนาะพูดถึงเซนเตอร์เนี่ยไม่ต้องพูดเลยดีกว่าผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่สำหรับผมอาเซนซิโอผมไม่ให้ผ่านผมคิดว่า ไม่ผ่านรูปร่างไม่ดีมีแต่ความดุดันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เซนเตอร์คือบางทีดุดันได้แต่คุณต้องแม่นคุณต้องแกร่งใครจะว่า ผม ว่าน้องมันไม่พัฒนาในอนาคตมันอาจจะพัฒนาก็ได้อันนั้นก็แล้วแต่แต่คือล่าสุดนี่คือจากที่เห็นนี่คือเละเพราะว่าติดต่อกันเราเห็นเขาเละมาตลอด ตอนนี้คือสื่อเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์หนักในต่างประเทศอะเกี่ยวกับเซนเตอร์ของเราทั้งคู่นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมเราเนี่ยสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับผมแฟนๆทีมอื่นเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนผมนะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแต่ถ้าพี่ไม่ชอบ ก็ขอบคุณครับ